สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับบละคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พามากินยำทะเลน้ำยำปลาร้านัวๆจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ
มาครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆเนื้อแน่นๆ แซ่บนัวกลมๆ บ่ได้เอาหยังมาเทิร์นน้ำเนาะ
อืม
หนวดหมึกกรอบๆจ้ะพี่น้องค่ะ หนวดหมึกกระดอง
นี่ดีกว่า
แซ่บ มื้อนี้ใส่มาสามอย่าง มีแมงกะพรุนนำ
มาเป็นแผ่นเลยครับเนี่ย
อร่อย ใส่หนวดหมึก ราดน้ำปลาร้า มื้อนี้เฮ็ดยำแซ่บๆยำนัวๆนี่มื้อนี้ใส่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าสูตรฝาแดงเฮ็ดยำแซ่บแฮง ยำแซ่บๆนัวๆกินบ่แห้งนำพี่น้อง เลิศ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง หนวดหมึกยาว เต็มถาดอะไรเนี่ยพี่น้อง แมงกะพรุนห่อผัก
กุ้งเนื้อหวานฉ่ำเลยครับเนี่ย อืม
หนวดหมึกคือกรอบแฮง อร่อย ปลาหมึก อืม อืม ตรงหางมันอร่อย
อืม นุ่ม
อืม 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 ปลาหมึกพริกกองอยู่ข้างหลังพี่น้อง มึง แต่ว่าบ่เผ็ดเด้อ มื้อนี้ผักมีมาอย่างเดียวพี่น้อง อืม อืม มึง กากพริก อืม มื้อนี้มาแบบบ่มีเส้นบ่มีหยังเลย มาแบบเป็นเหลาๆนะพี่น้อง นัวแฮง จี๊ดจ๊าด หอมมะนาว หอมปลาร้า อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามากินยำทะเลรวมน้ำยำปลาร้าแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เด้อค่ะ ฝากเอ็นดูเฮาสองคน แล้วก็มารับชมคลิปของเฮาหลายๆค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ